สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาดูต๊อกแต๊กอีกนะคะ มาดูสิ ดูเขากินน้ำนะคะ คนเขากินน้ำกับสายยางเขาไม่ได้เคี้ยวนะ แต่ต๊อกแต๊กเคี้ยวสายยางให้น้ำมันออกนะคะ กินดีๆ กินดีๆเร็ว เก็บเก็บเร็ว ไม่ใช่เล่นบอจะกินหรือจะเล่นเนาะนี่ ฮะ เหยียบ ถ้าเหยียบน้ำมันจะออกบ่ลูกฮะ จะดื้อเอ้ย ถ้ากินน้ำก็ หัดกินสายยางอะไรอย่างนั้นนะ ได้กินนะคะ เคี้ยวสายยางด้วย ไม่ได้กลืนเอาแต่น้ำนะ จะเคี้ยวสายยางให้มันขาด บอตอกแตก แน่เหยียบอีกละ ฝั่งโน้นเป็นแม่นะคะ กินน้ำต้องเอา คนละก๊อก คนละสายยางเลยไม่งั้นแย่งกันนะคะ ลูกเขากินหรือเขาเล่นมันนี่ยายจะอาบน้ำให้เลยอิ่มแล้วบอก มายายจะอาบน้ำให้ มา ไม่ยอมเด้ เดี๋ยวยายอาบน้ำให้เด้อ อาบน้ำให้ โอ้ ร้อนแล้วมายายอาบน้ำให้เด้อ เย็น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 ชื่นใจ หันตูดมาแล้วยายจะฉีดน้ำให้แล้วอาบน้ำ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ หันตูดมาแล้วลูก ยายจะฉีดน้ำอาบน้ำให้ รู้จะกินหรือจะเล่นเนี่ย กินหรือเล่น แฉะอีกแล้วนะ แฉะอีกแล้วนะคะ มายายฉีดน้ำให้เลย ไม่ยอมนะคะ ตอกแตกนี่ ดูเอ้ยปากดูปาก ไหนดูฟันสิ ฟันออกกี่ซี่แล้ว ให้คุณแม่ FC หน่อยดูหน่อยสิเร็ว ไหนไหนไหน หน่อยสิ ให้คุณแม่ FC ดูหน่อยว่าหนูมีกี่ฟันกี่ซี่แล้ว อึ๊บ เทื่อม เทื่อม เย็นเย็นเย็น อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เย็นบ่ลูก อาบน้ำปุ๊บทาแป้งปั๊บนี่ ดูนะคะ กินอีกบ่กินกิน ท่านั่งกินน้ำ <laughs> ได้ทุกท่าเด็กดื้อ โอ้ยเด็กดื้อ เด็กดื้อเอ้ย ได้ทุกท่าเลย ดูตา เทื่อม พอแล้วเนาะฝั่งนู้นก็น้ำยังไม่ปิดนะคะแม่แบงค์อิ่มแล้ว ทางนี้คุณลูกจะเล่น ดึงสายยางฝั่งนู้นออกก่อน แหม จ๊ะเอ๋ พอละเด้ออย่ามากลิ้งอยู่ตรงนี้นะ กลิ้งตรงนี้ไม่ได้ติดเหล็กอีก เด็กขี้ดื้อ สวัสดีคุณแม่ FC หน่อยเร็วอ่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ พอแล้วลูกพอละ พอแล้ว ค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย พบกับช่องน้องต๊อกแต๊กอีก ได้อีกนะคะสวัสดีค่ะ